สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนๆนะคะ คือเรากำลังจะเดินทางไปวัดแขกกันค่ะนี่เรามาซื้อ
นี่ค่ะ
MRT แล้ว
ไปเลย
ค่ะเราก็ขึ้นรถแล้วนะคะ
คือแบบคนเยอะมาก แต่ต้องพูดเบาๆนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงสีลมกันแล้ว เรามารอเพื่อนๆ มากันเถอะ
A few moments later.
เรามาเจอเพื่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนอีก2 คน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สีลมแล้วแต่เราหาเพื่อนไม่เจอ
ใช่ค่ะเพื่อนอยู่ไหนอุ้ย
เรา
อยู่ไหนก็ไม่รู้
หาบาร์บี้กับป้องไม่เจอนะคะบาร์บี้กับปกป้องเรา
นี่เราขึ้นทางนี้
ตอนนี้เราจะมาทำการตามหาเพื่อนสองคนของเรานะคะ
มาดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนของมุมโลก
เราก็ยังหาสองคนนั้นไม่เจอนะคะทุกคน
ใช่
A few moments later.
นี่ค่ะ
เราก็หากันจนเจอ
นี่นะคะทุกคนเรากำลังเดินไปนั่ง BTS เพื่อไปวัด
วัดแขกสีลม
แขกสีลม
พูดไปพูดไปพูดไปพูด
หลงค่ะหลงค่ะหลง
ตอนนี้เรากำลังจะนั่ง BTS ไปสถานีเซนหลุยกันนะครับ จากสีลมไปเซนหลุย
ทุกคน
君の虜になってしまえばきっと。
ถึงเลยเหรอ
ตอนนี้นะครับเราถึงสถานีเซนต์หลุยส์แล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่
ที่วัดแข
วัดแขกค่ะ เราก็จะไปไหว้วัดแขกกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะแปะแดงๆด้วยค่ะ
ใช่อุ้ย
ไปเจอกันค่ะ
I think about the moments we spent.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดแขกแล้วนะคะ
ตอนนี้เราถึงวัดแขก ไปถึงวัดแขกแล้วค่ะ นี่ค่ะเราต้องมีผลฉีดวัคซีนให้เขาด้วยนะคะไป ตอนนี้เราโอ้โหดูเหงื่อค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในวัดแขกแล้วนะคะ เรากำลังต่อแถวซื้อของอยู่
ใช่
ใช่ไหมคะ ร้อนไหมคะ
รอครับแล้วก็เราอาจจะไม่สามารถถ่ายได้บาง
เหงื่อแตกมาก
เพราะว่านี่ค่ะ
ส่วนนะครับ เพราะมันเป็นข้อห้าม
เขาเขียนว่างดถ่ายภาพตรงนี้นะคะ
ห้ามถ่ายภาพนะครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนไปคาเฟ่หรือไปหาอะไรกินนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ เราไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหาอะไรกินกันค่ะบาย
ไป
มีแดงๆด้วย
เดินด้วยค่ะ
พอจากไหว้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปหา ร้านข้าวกินครับ
ของกิ น หิวมาก
หิวไม่ไหวแล้ว เวลากี่โมงแล้วนะเบล
ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:11ค่ะ แล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย
ข้าวเที่ยงของเขาข้าวเที่ยง
แล้วนี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
น่าสงสารเขานะครับ
อีกสองคนอยู่ข้างหลัง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ห้างแล้วค่ะ
ตอนนี้เราถึง
ห้างอะไรคะ
ซีลม
สีลมคอมเพล็กซ์ครับ
เรากำลังไปหาของกินกันนะคะ
สวยจัง แยกกับสองคนนั้นแล้ว
แยกกันออกมาใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาเปเปอร์ลันกินกันนะครับ
เราอยากกินเปปเปอร์ลันแต่ว่าเราหาไม่เจอ มันบอกมันอยู่ชั้น เขาบอกว่าป้ายบอกว่าอยู่ชั้น
อยู่ชั้น B
B แต่ว่าเราหาไม่เจอค่ะทุกคน
ใช่ครับ
เป็นไงมาอุ้ยนี่ไงโมโม่ มันก็อยู่แถวนี้แหละ ไปดูกันค่ะว่าเราจะเจอไหมเราจะได้กินไหม
Let's go
A few moments later.
เราเจอแล้วค่ะทุกคนหาเลยนี่ค่ะ
เราเจอแล้วนะครับ เปเปอร์ลัน
เข้าไปเลยค่ะ
เราเข้าไปกินกันเลยครับ
กินอะไรกัน เราต้องถ่ายอินเสิร์ตอาหารด้วยนะ นี่เกิดปัญหาใหญ่แล้วค่ะ ไม่รู้จะกินอะไร ไม่รู้จะกินอะไร
มันน่ากินหมดเลยทุกอย่างเลยทุกคน
น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนแบบมาเด็ดถือเด็ด
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ร้านอาหารเราก็แยกกันมาสองคน
ตอนนี้เราแยกกันนะคะ เบลปกป้องไปอีกทางหนึ่งแล้วเราก็ไอก็มาที่ฮาจิบังกันค่ะ
แม่มา ค่ะเราจะไปกินฮาจิบังกัน
ที่ฮาจิบังกันค่ะ
หิวสุดๆมาก
หิวมาก
นี่นะคะ อาหารเรามาแล้วค่ะ
เขาเรียกว่าอินเสิร์ตอาหาร
ได้
That you spoke
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไปเจอกัน
แต่
doesn't seem to care at all. Oh, nothing's gonna be any better. I love you every day. Let's take a walk. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with
ตอนนี้นะคะ เราก็จ่ายตังค์เสร็จแล้ว เรากำลังจะเดินไปหาเพื่อนๆอีก2คนของเรานะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราเจอเพื่อนเราแล้วนะคะ เพื่อนเรานั่งกินกันอยู่ข้างในอะค่ะ
มีคนมา
สองคนกินข้าวกันช้ามากค่ะทุกคน เราแบบ
เจอร้านก่อนพวกเราอีก
ยืนรอ ใช่
ใช่
ตอนนี้ทั้งเดินหาเดินนู่นก็ยังไม่แบบ
ตำนานกินข้าวช้าเกิดได้ทุกวัน
ใช่
ตอนที่กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปซื้อชานมไข่มุกแล้วก็
อ่ะไปคาเฟ่เลยแล้วกันค่ะ ไม่กินแล้วค่ะจะลงไป
อ้าว ไม่เขาจะกิน
เอาไหนบอกว่าไม่กินแล้วถ้าไปคาเฟ่
ไม่ กินชานมไข่มุกแต่ว่าจะไม่ซื้อของที่คาเฟ่
ว้าว อ๋อ
เข้าใจ
อันนี้หวาน100%ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมลูก
อันไหนของแก
อันนี้ เย้เราได้แล้วนะคะ
เน่ค่ะบาย อันไหนดูอะไรนะ เขาบอกมีรางวัลอะไรนะ
นี่ไง
เนี่ยค่ะ เรามาดูรางวัลกันนะคะ ช่างมันเถอะเนาะ ช่างมันเถอะค่ะ
นี่เราต้องแกะตรงนี้ออกเดี๋ยวเราค่อย
อ๋อ เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน
พูดสิ
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้แบบเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ จบ vlog กันเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่ง